The Number twenty-three เรื่องราวเริ่มต้นด้วยวอเตอร์ ชายวัยกลางคนที่ชีวิตดูเหมือนจะธรรมดา แต่เมื่อเขาซื้อหนังสือเล่มหนึ่งที่ชื่อว่า The Number twenty-three เขาก็เริ่มพบว่าชีวิตของเขากลับมามีความเชื่อมโยงกับเลข ยี่สิบสาม ในแบบที่เขาไม่คาดคิด หนังสือเล่มนี้บอกเรื่องราวเกี่ยวกับตัวละครในนิยายที่ชื่อว่าฟิงค์ผู้ที่ค้นพบ ยี่สิบสาม คือตัวเลขที่เชื่อมโยงกับความลึกลับและความชั่วร้ายในอดีตของเขา วอเตอร์เริ่มสังเกตเห็นว่าเลข ยี่สิบสาม ปรากฏขึ้นในทุกชีวิตของเขา ตั้งแต่เลขบ้านไปจนถึงวันเกิดของเขาเอง ซึ่งทำให้เขาตั้งคำถามว่าเป็นแค่ความบังเอิญหรือมีบางอย่างที่ลึกลับเกี่ยวกับตัวเลขนี้ วอเตอร์จมดิ่งลงไปในความคิดที่ไม่สามารถอธิบายได้ โดยเริ่มเข้าใจว่า The Number twenty-three อาจจะมีความเชื่อมโยงเกี่ยวกับชีวิตของเขาอย่างลึกซึ้ง เมื่อวอเตอร์เริ่มอ่านหนังสือมากขึ้น เขาก็เริ่มสังเกตการเชื่อมโยงระหว่างตัวละครในนิยายกับชีวิตของเขา ซึ่งมันเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีตของเขาและการหายไปของอนาตาเซีย ภรรยาของเขา หนังสือเล่มนี้ทำให้เขามีความรู้สึกว่าเขาและฟริงค์นั้นเหมือนกัน จนเขาตัดสินใจที่จะสืบหาความจริงว่ามันเกี่ยวข้องกับเขาอย่างไร วอเตอร์เริ่มย้อนไปในอดีตของตัวเองเพื่อค้นหาคำตอบ เขาค้นพบว่าเขามีความเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในหนังสือที่เขากำลังอ่าน เรื่องราวในหนังสือทำให้เขารู้ว่าฟริงค์เคยเป็นชายที่สูญเสียภรรยาไปในเหตุการณ์ที่คล้ายคลึงกับเหตุการณ์ในชีวิตของเขา ความเชื่อมโยงนี้ทำให้วอเตอร์เริ่มสูญเสียการควบคุมในชีวิตของเขา การสืบหาความจริงที่เชื่อมโยงกับตัวเลข ยี่สิบสามทำให้วอเตอร์สูญเสียความควบคุมจิตใจ ทุกๆอย่างในชีวิตของเขาดูเหมือนจะพังทลายไปหมด เขาเริ่มเชื่อมโยงตัวเองกับฟริงค์อย่างลึกซึ้ง จนทำให้เขาไม่สามารถแยกแยะระหว่างความจริงและสิ่งที่เกิดขึ้นในจินตนาการของเขา วอเตอร์เริ่มทำลายทุกสิ่งรอบตัว รวมทั้งความสัมพันธ์ของภรรยาของเขา ในที่สุดวอเตอร์ค้นพบความจริงที่น่าตกใจเกี่ยวกับตัวเลข ยี่สิบสามซึ่งมันเกี่ยวข้องกับการเสียชีวิตของภรรยาของฟริงค์และเขาเริ่มคิดว่าเขาอาจจะเป็นคนเดียวกับฟริงค์ในชีวิตจริง เขาเริ่มสงสัยว่าทุกสิ่งที่เกิดขึ้นกับเขาเป็นเพียงการชดใช้กรรมของตัวเองที่เคยทำในอดีต หรือไม่ก็เป็นสิ่งที่เกิดจากจิตใจที่หมกมุ่น จนไม่สามารถหลุดออกจากกรอบของตัวเลขนี้ได้ วอเตอร์ตัดสินใจเผชิญหน้าต่อความจริง และตระหนักว่าในที่สุดเขาคือผู้ที่สร้างความผิดพลาดในอดีต เขาค้นพบว่าผู้หญิงที่เขาคิดว่าเป็นภรรยาในอดีตของฟิงค์นั้น คือคนที่เขารัก และการที่เขาให้เธอหายไป คือสิ่งที่ทำให้เธอต้องเผชิญกับกรรมที่บิดเบี้ยวนี้ เขาต้องจ่ายราคาสำหรับความผิดพลาดของตัวเขาเอง ในฉากสุดท้ายวอเตอร์ยอมรับว่าการที่เขาเสียภรรยาไปนั้น เป็นเพราะเขาเองที่ทำลายชีวิตของตัวเอง และตัวเลข ยี่สิบสาม เป็นเพียงสัญลักษณ์ที่เขาสร้างขึ้นมาในจิตใจ เพื่อสะท้อนถึงความผิดบาปในอดีตที่ไม่สามารถหลบหนีได้ เขาต้องปล่อยวางและเผชิญกับความจริงในที่สุด